สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีวันที่ 30 มีนาคม 2567 ค่ะคุณผู้ชมค่ะมื้อนี้จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยของวันที่ 1 เมษาค่ะคุณผู้ชม วันที่ 1 เมษายน 2567 ค่ะ ค่ะ เป็นของอาจารย์ต้อยนะคะคุณผู้ชมเนาะอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้โค้งสุดท้ายมาเนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายของอาจารย์เพิ่น คุณผู้ชมจะเห็นตัวเลขแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ที่เขาดีพอสมควรอยู่ค่ะคุณผู้ชมจากช่องอื่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอยู่ในช่องจินตนาเพิ่งได้ของตัวเลขของเพิ่นมา รัฐบาลไทยเป็นงวดแรกเนาะค่ะคุณผู้ชม แล้วเพิ่นก็ให้มา ลงไปแล้วเนาะค่ะ เป็นธรรมดาเป็นชุดธรรมดาค่ะคุณผู้ชมวันนี้เพิ่นก็เลยมาสรุปโค้งสุดท้ายให้ค่ะคุณผู้ชมเป็นชุดโค้งสุดท้ายค่ะว่าเพิ่นจะเน้นตัวใดให้คุณผู้ชมก็มาเบิ่งนำกันค่ะเนาะแล้วก็เบิ่งแล้วก็วิเคราะห์ไปนำกันเด้อค่ะคุณผู้ชม เลขจะเข้าจะหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะจินตนาจะ บอกกล่าวไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของอาจารย์แต่ละท่านที่ให้มาค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มาด้วยใจค่ะจินตนามีความรู้สึกว่า เพิ่นมีบุญคุณแหมค่ะก็เลยบ่อยากให้ว่าไปโทษเพิ่นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะซึ่งเพิ่นให้มาฟรีๆค่ะคุณผู้ชมให้มาโดยไม่คิดอะไรเลยนะคะก็จินตนาก็เลยอยาก เว้าเนาะค่ะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมฟังว่า ถ้าเลขบ่เข้าเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นตาเว้าให้เพิ่นซี้นะคะเพราะว่ามันเป็นแนวทางเพิ่นเฮ็ดมาจากการคำนวณค่ะคุณผู้ชมอาจารย์แต่ละท่านเพิ่นคำนวณเด้อค่ะเพิ่นมีครูบาอาจารย์ของเพิ่นอยู่ค่ะเพิ่นคำนวณมาให้ เพิ่นก็ให้เฮามาด้วยใจเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้เรียกร้องอิหยังนำเฮานะคะคุณผู้ชมจินตนาก็เลย มีความรู้สึกว่า เหมือนโฟกัสไปแต่เรื่องนี้ <laughs> ถ้าผิดใจก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะคุณผู้ชม ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะที่เว้าเน้นย้ำอยู่แต่หม้องเก่า เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นถูกว่าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะบ่มีไผอยากถูกว่าจักคนน่ะนะค่ะ ตัวเลขเพิ่นคันเพิ่นบ่ตัวเลขเฮ็ดบ่เข้าเพิ่นก็บ่มีสิกล้าให้ เอาออกมาให้สาธารณชนเบิ่งดอกเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขเพิ่นก็ต้องเข้าเพิ่นก็จึงถึงกล้าให้มาค่ะ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็อยากแบ่งปันนั่นล่ะค่ะคุณผู้ชมอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับอยากแบ่งปันค่ะเฮ็ดได้แล้วเลขเข้าก็บ่อยากให้คุณผู้ชม ไปควานหานั่นอันนี้อยู่หม้องหั้นหม้องนี้เนาะค่ะดีกว่าเราไปขุดโพนหาอยู่ <coughs> เพิ่นก็เลยให้มา ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ แนวทางของรัฐบาลไทยแนวทางของลาวสตาร์ลาวพัฒนาฮานอยจั่งซี้ก็เป็นแนวทางทั้งเบิดค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยอยากเว้าให้ฟังเนาะค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นจั่งใด บ่ถามข่าวถามคราวตรงนิ่งไปตั้งแต่เรื่องเลขเรื่องเบอร์เนาะค่ะคุณผู้ชมบ่เครียดดอกเนาะค่ะนะที่เว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์ก็ได้เพราะว่า มันเป็นความหวังของคนที่มักที่ชอบค่ะคุณผู้ชม คนที่มักที่ชอบก็สิ เว้าไปไสมันก็วกมาหม้องเก่านะค่ะคุณผู้ชม คือจินตนาเนี่ยค่ะ เว้าไปแล้วก็วกมาหม้องเก่าจนได้เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อากาศร้อนบ่ค่ะคุณผู้ชม อากาศร้อนหลาย เทิงจินตนาก็เพิ่งแล้วเวียกแล้วงาน ข้าวเช้าทันได้กินเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็อยากฟ้าวลงรัฐบาลไทยให้คุณผู้ชมได้เบิ่ง เพื่อสิได้หยิบจับสลากกินแบ่งเอามาไว้ เผื่อไว้เนาะค่ะคุณผู้ชม เพื่อได้ลุ้นรางวัลเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสลากกินแบ่งกับทุกมื้อนี้เขาก็ย่างกันเกลื่อนอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชม ก็สิหาบ่ยากเท่าใดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราบ่ได้เบิ่งไว้ เราก็สิไปหาบ่ทันเนาะค่ะเนาะ จินตนาก็เลยฟ้าวนำค่ะคุณผู้ชม ก่อนหน้าก็ใช้โทรศัพท์ลง มันเครื่องเดียวค่ะคุณผู้ชม มันก็อยากฟ้าวนำก็ฟ้าวอยู่เนาะค่ะเนาะ จินตนาก็เลยกลายเป็นคนลัดหน้าลัดหลังซ้ำ ยามเว้าก็ลัดหน้าลัดหลังค่ะ เพราะว่ามันเป็นฟ้าวๆ ก็คือลงรายวันก่อนค่ะ มันรายวันมันมีลาวสตาร์กับฮานอยเนาะค่ะคุณผู้ชม มื้อใดมีลาวพัฒนาสิ มันก็สิมาบรรจบกัน จินตนาก็สิแบบทิ้งเลขไทยไปเนาะค่ะ มันก็เลยค้างไว้หลายค่ะคุณผู้ชม บัดนี้มาเร่งได้บาดนี้ เอา เร่งปานใดก็ต้องลงล่ะค่ะคุณผู้ชมเนาะ คุณผู้ชมจะได้เห็นค่ะ จินตนาก็เป๋อๆ จักหน่อยหนึ่ง ก็ฟ้าวนำนั่นล่ะค่ะ จะได้เห็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าใกล้ฮอดมื้อแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ 30 แล้วเนาะค่ะ มื้ออื่น 31 วันอาทิตย์ วันจันทร์ก็รัฐบาลไทยก็ออกแล้วเนาะค่ะ เทิงลาวสตาร์ ลาวพัฒนา ฮานอย โอ้ย มื้อวันที่ 1 ม่วนกุ๊บค่ะคุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สรุปโค้งสุดท้ายค่ะ ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะคุณผู้ชม วันที่ 1 เมษายน 2567 ค่ะ โค้งสุดท้ายของอาจารย์ต้อยนำโชค เพิ่นให้มาสรุปให้แล้วเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มีโค้งสุดท้ายเทื่อนี้ แล้วก็วันที่ 1 เมษายนเนี่ยล่ะค่ะคุณผู้ชม เป็นวันที่ตัดเชือกละว่าคุณผู้ชมสิสอบผ่านบ่นะคะคุณผู้ชมเนาะ ต้องสอบให้ผ่านเด้อค่ะ ตัวเลขมีให้เห็น คำนวณให้แล้ว ไปบวกลบคูณหารเอาค่ะคุณผู้ชม สิเบิ่งไปเป็นแนวทางเอาแบบนี้ไปเป็นข้อสอบเลย หรือว่าจะจั่งใดก็เบิ่งเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพิ่นให้มาค่ะ เด่น 4 ค่ะ อาจารย์ต้อยให้มา เด่น 4 ตัวเดียวค่ะ บนกับล่างเด้อค่ะคุณผู้ชม ไปได้ทั้งบนและล่างค่ะ แล้วก็เพิ่นก็เน้นให้ 41 14 ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ให้ 42 24 46 64 ค่ะ แล้วก็ชุด 3 ตัว 3 ตัวเพิ่นจับคู่ให้มี 3 ชุดค่ะ มี 341 741 แล้วก็ 941 ค่ะคุณผู้ชม ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยให้มา อาจารย์ต้อยนำโชคเพิ่นกะคำนวณมาให้คุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะ เลขจะเข้ามาตรงกับของอาจารย์ต้อยบ่กะคุณผู้ชมก็เบิ่งเอาค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะบ่เว้าหลาย เพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดให้ได้มาแบบนี้เนาะค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็หวังว่าจะให้รัฐบาลไทยหมุนออกมาตรงกับตัวเลขของเพิ่นจะตรงบ่ ให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับเบิ่งเด้อค่ะ แนวทางคำนวณ การลงทุนคือความเสี่ยง มันมีความเสี่ยงค่ะคุณผู้ชม ลงทุนหน่อยๆ เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ พอได้หอมปากหอมคอค่ะ เอาค่ะ จินตนาขอให้คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel กดติดตามค่ะ จินตนา Channel แล้วก็กดไลค์ให้จินตนาเป็นกำลังใจให้จินตนานำแน่เด้อค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็คอมเมนต์ให้หน่อยค่ะ คอมเมนต์ติชมนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ถ้าคอมเมนต์ ให้คอมเมนต์ว่าจินตนาควรพัฒนาแบบใดค่ะ เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นอยู่เนาะค่ะ คุณผู้ชม ยังบ่ได้เก่งเวทีเนาะค่ะ ก็อาจจะเว้าผิดเว้าถูก อาจจะเว้าย้ำอยู่ความเก่าให้คุณผู้ชมรำคาญนะคะ จินตนาก็ขอฝากไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เสียสละเวลาเข้ามาดูตัวเลขแนวทางค่ะ ทางช่องจินตนา Channel ขอขอบคุณหลายๆ ขอให้คุณผู้ชมหมานๆ เด้อค่ะ คุณผู้ชม วันที่ 1 เม.ย. 2567 หมานกับตัวเลขอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ